แล้วก็ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่าน
พระสงฆ์ก็เดินทางมาครับ ยังมีเวลาอยู่นะครับยังมีเวลาอยู่ นะครับ
ครับก็เริ่มตั้งแต่เราพร้อมกันนะครับตั้งแต่เย็นนี้ไปแล้วนะครับ
หมื่นกว่าวัดพระทั้งหมดประมาณ300,000 กว่ารูป ถึงไงว่า
พุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สัพพะจีวรานิ
สะปริวารานิ
สัพปริวารานิ
หาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ลังเก เส เส ปะทวิโภ คา ตังสุ จิตังสุขโน สุวะโห โต จะสุเย ปะตา
ครับลำดับต่อไป ท่านพระครูภาวนาธรรมธานี เป็นตัวแทน ของประธานสงฆ์จะได้กล่าวนำนะครับคำบูชา
ปุณณจันโท
ปุณณจันโท
ยุตโต
ยุตโต
ยัต